สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราพาน้องปลื้มนะครับมา ปั่นจักรยานเล่นนะครับ บริเวณนะครับทุ่งนานะครับ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเรา ไปเที่ยวกันครับปลื้มเราจะไปที่ไหนเอ่ย คุณตรงไหนเอ่ยครับที่ไหน ไปทำอะไรเอ่ยครับ เราไปทำอะไรเอ่ย ไปทำอะไรเอ่ยบอก หน่อยสิบอกว่าหน่อย ฮะ นะครับอันนี้คือบรรยากาศนะครับบริเวณ ทุ่งนาโดยรอบนะครับ ผมก็ วันนี้ถือว่าอากาศแจ่มใสนะครับ น้องปลื้มสวัสดีหน่อยครับยิ้มหน่อยนี่ทำหน้าหล่อหน่อยสิครับ หล่อไหมน้องปลื้มหล่อไหม ยิ้มหน่อยครับ
วอนคนบ้านนาที่จะลาเมืองแก้ว
บริเวณ
บ้านของตนบ้านนามนอยากแคล้ว
นะครับเถียงนะครับโอ้โหวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลย นะครับน้องปลื้มครับอื้อหือ